เพื่อเป็นการรองรับความต้องการการใช้น้ำในการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและชุมชนพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในอนาคต คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้กรมชลประทานดำเนินการโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ด้วยการก่อสร้างอุโมงค์ในชั้นหิน เพื่อเชื่อมต่อระหว่างเขื่อนแม่กวงอุดมธารา เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน และประตูระบายน้ำแม่ตะมาน ในการนำปริมาณน้ำส่วนเกินช่วงฤดูฝน มาเก็บไว้ในเขื่อนแม่กวงอุดมธารา โดยการลงพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ ของท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมทั้งคณะ เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของโครงการ อีกทั้งยังได้ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของเครือข่าย Young Smart Farmer 17 จังหวัดภาคเหนือ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้เลี้ยงสับปะรดสีและไม้ประดับหายาก นับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและสร้างรอยยิ้มที่จะเกิดขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศ